สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะฮะต้องบอกว่าหน้าช่องของเรานะฮะหวานเจี๊ยบสองวันติดแล้วครับหวานเจี๊ยบสองวันติดแล้วนะฮะเมื่อคืนเนี่ยตัวเน้นตัว วี ครับผมผมให้ไว้ใน ครอบครัวครับผมผมให้ไว้ในครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่าเข้าหมดเลยครับตัว วี เนี่ยผมให้ถึงสี่ตัวถึงห้าตัวเนี่ยเข้าหมดเลยนะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยฟุตบอลไม่ค่อยพลิกนะฮะโอเคครับเดี๋ยวนี้นะฮะก็จะมาพูดเรื่องราวของฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้าพี่ๆท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะขอขัดนิดนึงนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มครอบครัวของเราได้ครับมีตัวเน้นตัว วี ให้ชุดโครงการนะครับต้องบอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยเฮกันจริงๆนะฮะไม่อยากให้พี่ๆเนี่ยพลาดกันเลยนะฮะอ่ะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับพี่ๆที่อยู่กันในกลุ่มนะฮะเอาวันนี้มาดูฟุตบอลกันหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับวันนี้เนี่ยฟุตบอลเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็มีฟุตบอลหลักๆเนี่ยเริ่มกลับมาเตะกันแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ คู่นี้นะฮะจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ วันนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเงื่อนไขของเขาเนี่ยต้องมีหนึ่งประตูนะฮะผลงานของอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะฮะ สำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพรวมของอาร์เซนอลเนี่ยแข่งไปแล้วยี่สิบเกมครับชนะไปสิบสองนะฮะแล้วก็เสมอไปสี่แพ้ไปสี่ครับได้สามสิบเจ็ดเสียยี่สิบนะฮะมีอยู่สี่สิบแต้มตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สี่อยู่นะฮะ สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานภาพรวมเลยนะฮะของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่เอ่อเตะไปแล้วเนี่ยยี่สิบนัดนะฮะชนะไปสิบสามครับเสมอไปหกแพ้เพียงแค่หนึ่งนะฮะได้สี่สิบสามครับเสียสิบแปดตอนนี้มีแต้มอยู่ที่สี่สิบห้าแต้มรั้งจ่าฝูงอยู่นะฮะแต่ถ้าว่าวันนี้ครับเป็นฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครับมันต่างจากพรีเมียร์ลีกนะฮะทำไมถึงต่างเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เอาสถิติก่อนแล้วกันนะฮะ head to head ในการเจอกันมาเนี่ยบอกเลยครับว่าน่าตกใจนะฮะคู่นี้นะฮะสิบครั้งครับที่เคยเจอกันมาเนี่ยเสมอกันไปถึงสี่ครั้งนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลครับชนะไปถึงห้าครั้งอาร์เซนอลเนี่ยชนะลิเวอร์พูลได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะฮะตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะฮะผลงานในบ้านของอาร์เซนอลครับปัจจุบันเนี่ยถือว่าดีมากๆนะฮะชนะไปถึงเจ็ดครั้งครับแพ้เพียงแค่หนึ่งนะฮะในการลงเล่นในบ้านนะครับ ผลงานเกมเยือนของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าทีเดียวนะฮะเกมเยือนของลิเวอร์พูลชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับต้องบอกเลยนะฮะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะแต่ถือว่าวันนี้ครับเป็นฟุตบอลถ้วยอย่างที่ผมแจ้งไว้สื่อต่างประเทศเนี่ยบอกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสชนะลิเวอร์พูล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้พอๆกันครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสชนะทางด้านของอาร์เซนอล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับแต่ทว่าวันนี้ครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ยมีถึงเจ็ดตัวเลยนะฮะแล้วก็มีโมซาลาห์ด้วยครับที่ว่าไปช่วยชาตินะฮะแล้วก็ กองกลางนะฮะกองกลางตัวเก่งนะฮะแดนปาดิบนะฮะก็ต้องบอกว่าไปช่วยชาติเหมือนกันนะครับผมอ้าววันนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะใช้งานโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับปีกทีมชาติอียิปต์นะฮะแล้วก็วาตารุเอนโดครับกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยไปช่วยชาตินะฮะไปทำศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพนะฮะแล้วก็เอเชียคัพนะฮะตรงนี้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามีนักเตะเนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโดมินิกโซไลครับแล้วก็โนเอลมาติปครับต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับแอนดูนี่นี่ก็สำคัญครับแอนดูโรเบสันครับแล้วก็คอสตาชิมิกัสนะฮะสเตฟานบายซิติดนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยเตียโก้อันกาตาร่านะฮะตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ยครึ่งทีมเข้าไปแล้วครับสำหรับตัวนักเตะนะฮะสำหรับผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าตัวหลักอยู่กันครบนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยหน้าบ้านของอาร์เซนอลเนี่ย มาแน่ๆเพราะว่าตัวชุดหลักของลิเวอร์พูลเนี่ยหายไปเกินครึ่งครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยวันนี้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ต้องมีหนึ่งประตูผมว่าวันนี้เนี่ย ไปอยู่หน้าบ้านของอาร์เซนอลแล้วกันนะฮะคู่นี้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าเคยเจอกันมาแล้วนะฮะห้าเอ่อเอาแค่ห้านัดหลังสุดแล้วกันนะฮะห้านัดหลังสุดเนี่ยมีการทำประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะครับยืนพื้นเลยที่สองประตูนะฮะต้องบอกว่าถ้าจะไปสูงเนี่ยไปได้เหมือนกันนะฮะคู่นี้ยังไงตัวเน้นตัววีครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ไปอยู่หน้าบ้านของอาร์เซนอลครับถ้าใครอยากไปสูงครับมองบนได้เหมือนกันนะฮะอ่ะแต่ถ้าจะเอาเน้นกันจริงๆวันนี้ผมขอเชียร์ไปอยู่หน้าบ้านของอาร์เซนอลครับก็ตัวเน้นตัววีประมาณนี้นะฮะสำหรับพี่ๆนะที่ชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลสดครับห้ามพลาดเลยครับ ห้ามพลาดเข้ามาอยู่กันในกลุ่มดีกว่าครับตรงนี้นะฮะอ่ะโอเคก็ไปดูที่หน้าช่องหน้าโปรไฟล์ได้ครับในกลุ่มของเราเนี่ยมีฟุตบอลสดเยอะมากๆแล้วก็มีฟุตบอลเช้าด้วยครับอ่ะยังไงสามารถทักกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะร่ำลากันไปด้วย หนึ่งตัวเน้น หน้าบ้านอาร์เซนอลครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ